อมตะสางสยอง เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้า ขณะที่ศิลป์เร่งฝีเท้าจ้ำเดินเข้าซอยเล็กๆมุ่งหน้าไปยังบ้านที่เขาเคยเข้ามาก่อน เมื่อไปถึงบ้านไม้สองชั้นขนาดกระทัดรัดค่อนข้างเก่า เขาผลักบานประตูเข้าไปอย่างคุ้นเคย และได้ยินเสียงทักทายจากสตรีร่างท้วมที่นั่งอยู่หน้าบ้าน อ๋อ ศิลป์มาแล้วเหรอ อาจารย์กำลังบ่นถึงอยู่พอดี ศิลป์กวาดตามองไปรอบๆบ้านแล้วก็ถาม อาจารย์อยู่ไหนล่ะ หญิงวัยกลางคนชี้มือไปข้างบนเรือน อยู่ข้างบนแน่ เข้ามานั่งก่อนสิศิลป์เดินมาร้อนๆ เดี๋ยวจะไปบอกอาจารย์ให้ นางลุกขึ้นอย่างขมีขมัน ขึ้นบันไดตุบตับไปข้างบน หายไปครู่หนึ่งก็กลับลงมาพร้อมด้วยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญไสยเวท มาเร็วดีเน่ศิลป์ หมออ่ำทักเสียงห้าวๆ พลางยกมือรับความเคารพของผู้อ่อนอาวุโส นึกว่าคนที่บ้านเขาจะไม่บอกเสียแล้ว อาจารย์มีอะไรจะใช้ผมหรือครับ คนสนิทของเศรษฐี ถามเข้าเป้าตรงไปตรงมา ผู้เชี่ยวชาญไสยเวทพยักหน้า ทรุดตัวลงนั่งบนที่นั่งแบบยกพื้นสูงประมาณศอกเศษ ซึ่งใช้เป็นที่นั่งเล่นนอนเล่นในห้องอันมีลักษณะโล่งแบบห้องโถงห้องเดียวของบ้านไม้เก่าแก่ นั่งก่อนสิ เรื่องเนี้ยต้องพูดกันนานหน่อย บุรุษวัยกลางคนทรุดลงนั่งเกิดความใคร่รู้ขึ้นมาทันที เพราะสังเกตจากท่าทางของอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญไสยศาสตร์ดูเหมือนมีเรื่องสำคัญไม่น้อยทีเดียว สตรีร่างท้วมซึ่งเป็นญาติของอาจารย์อ่ำนำแก้วน้ำเย็นมาวางไว้ให้ และทำท่ารีรอเหมือนอยากฟังเรื่องราว แต่เมื่อเห็นทั้งอาจารย์และศิษย์ยังคงนั่งนิ่งเหมือนใช้ความคิดด้วยกันทั้งคู่ นางก็เดินออกไปด้วยท่าทางผิดหวัง ฉันมาธุระที่กรุงเทพ แล้วตั้งใจจะมาหาเองด้วยศิลป์ ชายหุ่นล่ำสันมะขามข้อเดียวเริ่มเรื่องช้าๆวันนี้เขาไม่ได้แต่งกายชุดเข้าทรงอย่างวันก่อน หากสวมกางเกงแพรและสวมเสื้อกุยเฮงสีขาว ทำให้ดูเหมือนชายชาวบ้านชนบทธรรมดาไม่มีอะไรสะดุดตา บอกตรงๆว่ายังติดใจเรื่องนั้นไม่หายเลยภาวะ เรื่องไหนครับอาจารย์ คนสนิทของเศรษฐีนักธุรกิจถามทันควัน หมออ่ำยกแก้วน้ำขึ้นจิบ เมื่อลดลงก็กล่าวต่อเนิบช้าเหมือนเดิม ก็เรื่องเจ้านายเองนะสิ บอกตรงๆว่าฉันสงสัยจริงๆว่าในบ้านนั้นต้องเลี้ยงผีแน่ๆ และเป็นผีที่เฮี้ยนร้ายกาจไม่เบาเลยว่า มันชิงเล่นงานฉันเสียก่อนที่ฉันจะเป็นฝ่ายเล่นงานมัน อาจารย์ทราบได้ยังไงครับ สินถามยังงุนงง ผู้เชี่ยวชาญไสยเวทแสยะยิ้มนิดหนึ่งยังดุดัน รู้สิวะ ข้าก็หนึ่งในบรรดาหมอด้วยกันนี่ ตอนที่ไปทำพิธีที่บ้านเจ้านายเองนะ ฉันนั่งทางในดูเหตุการณ์เฉยๆนะไม่ได้เชื้อเชิญใครมาเข้าทรงทางนั้น คนอย่างฉันนะถ้าไม่เชิญแล้วต่อให้เจ้าพ่อเก่งขนาดไหนก็ไม่กล้าแย้มมาทางนั้น แต่ไอตัวที่บ้านของเองไม่อย่างนั้น มันปุบปับเข้าสิงทับฉันเลย ไม่ทันได้รู้เนื้อรู้ตัว แสดงว่ามันก็แน่เหมือนกัน ศิลเม้มริมฝีปากความรู้สึกในใจกำลังต่อสู้กันขนาดใหญ่ เขานึกอยากจะบอกเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเอง กับทั้งฝันร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างลางเลือน ถึงภาพชายชราน่าเกลียดที่สุดในโลก แต่อีกใจหนึ่งที่อ่อนแอตกอยู่ภายใต้อำนาจความกลัวต่อพลังลึกลับซึ่งดูเหมือนครอบงำเขาตลอดเวลาที่อยู่ภายใต้ชายคาของบ้านนั้น ทำให้เขาขลาดเกินกว่าจะปริปากออกมาได้ แล้วก็เผลอถอนใจออกมาดังๆ อากัปกิริยานั้นทำให้หมออ่ำเหลือบมองดูหน้า ดวงตาคมวาวสุกใสเจิดจ้าด้วยอำนาจจิตอันสูงเพ่งมองอย่างสำรวจตรวจตรา ศิลรีบก้มหน้าหลบตามองดูมือของตัวเองบนตัก รู้ดีว่าหากสบตากันไป เขาอาจจะถูกอาจารย์อ่ำสะกดจิตก็ได้ มีอะไรกลุ้มใจหรือวะ เสียงเนิบๆถามมา กังวานในนั้นไม่มีการข่มขู่คุกคาม แต่ศิลรู้สึกตะคลั่นตะคลออย่างประหลาด เขาข่มใจเหลือบตาขึ้นสบตาผู้สูงอาวุโสกว่านิดหนึ่ง ก่อนเมินไปทางอื่นแล้วตอบเสียงเบา ผมกลุ้มใจแทนเจ้านายนะครับอาจารย์ พวกเราคนใช้ในบ้านคิดอย่างนี้ทุกคน คือสงสัยว่าต้องมีอะไรอยู่สักอย่างแน่ อาจารย์รู้แล้วใช่ไหมครับว่า คุณท่านเจ้านายของบ้านเจ็บหนักไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย พวกเราสงสัยกันว่าท่านจะถูกมันทำเอา ลุงอินหัวหน้าคนใช้เลยบอกว่า อยากจะขอให้อาจารย์ช่วยทำพิธีนั่งทางในดูอย่างลับๆว่าบ้านนั่นมีอะไรอยู่จริงหรือไม่ เรื่องนายเองฉันรู้แล้ว ผู้ชำนาญไสยศาสตร์ว่า ฉันก็อยากช่วยเหมือนกันศิลที่เรียกเองมาวันเนี้ยก็เพราะเรื่องที่ว่านี่แหละ ศิลเบิกตากว้างท่าทางกระตือรือร้นยินดี เรื่องช่วยเหลือคุณท่านนะหรือขอรับวิเศษแท้ๆนึกว่ากรุณาเถอะครับอาจารย์ มดหมอฝรั่งก็สิ้นฝีมือแล้วเห็นจะต้องใช้หมอไสยศาสตร์นี่แหละ แต่เอ็งต้องร่วมมือกับฉันด้วยนะเว้ย รู้สึกว่าลูกชายเจ้าของบ้านเขาไม่สนใจเรื่องนี้ ขืนบุ่มบามเข้าไปในบ้านเขาแล้วเขาตะเพิดเอาก็จะหมางใจกันเปล่าๆไม่ถึงอย่างนั้นหรอกครับอาจารย์ ลูกของท่านถึงจะไม่เชื่อเรื่องนี้แต่ก็คงไม่มีใครหยาบคายถึงกับตะเพิดอาจารย์ออกมาเป็นแน่ อาจารย์คิดจะทำยังไงดีครับ คืออย่างนี้ อาจารย์อ่ำกระเถิบเข้ามาใกล้คนสนิทของเศรษฐีใหญ่ ลดเสียงเบาลงท่าทางเหมือนกำลังพูดเรื่องสลักสำคัญยิ่ง ตั้งแต่กลับจากบ้านนายเองไปอ่างทองแล้ว ฉันก็คิดถึงแต่เรื่องนี้ด้วยความไม่สบายใจตลอดเวลา นึกว่าถ้ายังไม่รู้ความจริงทั้งหมดแล้วก็ฉันคงหมดความสุขไปตลอดชาติ ก็พอดีพอดีก็ไปพบอาจารย์ของเพื่อนเก่าเขาให้คนหนึ่ง เก่งมากในเรื่องไสยศาสตร์ จะเล่าเรื่องให้ฟังแกก็สนใจมากบอกว่าอยากจะมาตรวจดูบ้านเจ้านายของเองด้วยตัวเอง อาจารย์คนนั้นเก่งมากเลยครับ สินถามยังสนใจ เฮ้ย มือชั้นครูเจ้าแหละเก่งกว่าฉันสัก10 เท่าเห็นจะได้ แกเป็นชาวเขมรแท้ๆนะ มาอยู่เมืองไทยได้30 กว่าปีแล้ว มีลูกศิษย์ลูกหาเต็มเมือง ฉันไปพบเข้าโดยบังเอิญก็เลยเล่าเรื่องให้ฟัง แกบอกว่าเจ้านั่นน่าจะต้องเป็นวิญญาณที่ร้ายแรงพอดูทีเดียว แกชักสนใจอยากจะมาตรวจดู ฉันก็เลยรีบมาหาเองนี่แหละสิน ถ้าฉันจะพาอาจารย์เฮือนไปทำพิธีตรวจดูวิญญาณร้ายที่บ้านนั้นสักหน่อยเองพอจะช่วยได้ไหม สินนั่งคิดยังตรึกตรอง เป็นครูก็ตอบอย่างมั่นใจ ผมนึกว่าคงไม่มีปัญหาหรอกครับอาจารย์ ในเมื่อลุงอินก็ออกปากมาแล้วเราไปทำพิธีกันในตอนกลางวัน เพราะคุณลูกชายของท่านไปทำงานกันหมด ทั้งบ้านมีแต่พวกเรากันเองทั้งนั้น อาจารย์จะลงมือเมื่อไหร่ครับ หมออ่ำเป็นฝ่ายนิ่งคิดบ้างแล้วจึงตอบ นายเองคงจะป่วยอีกนานกระมัง ฉันจะรีบกลับอ่างทองไปบอกอาจารย์เฮือนก่อน แล้วพามากรุงเทพ คิดว่าอย่างช้าคงไม่เกินวันศุกร์นี่แหละ อีก4 วัน ก็ดีเหมือนกันครับ ผมจะเตรียมข้าวเตรียมของเอาไว้ให้พร้อม อาจารย์ก็โปรดบอกมาด้วยว่าต้องการของใช้ในการทำพิธีอะไรบ้าง ผู้เชี่ยวชาญไสยเวทโบกมือ ไม่ต้องหรอก มือฉันครูเฮือนแล้วไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น แกหลับตาเห็นทางในปลูกโปร่งหมดทุกอย่างเก่งจริงๆอาจารย์เฮือนมีทางรักษาคุณท่านของผมให้หายป่วยได้ไหมครับ สินถามยังกตัญญูรู้คุณเจ้านายของเขาเต็มที่ ไม่ต้องรักษาอะไรหรอกวะ แค่ไล่ไอ้ผีนั่นออกไปจากบ้าน อำนาจของมันที่มีต่อนายเองก็จะหมดไป เขาก็จะหายเองแหละ ก็ดีนะสิครับอาจารย์ แหมผมอยากให้ลงมือกันวันพรุ่งนี้เลยเจ้านายจะได้หายป่วยเสียที สินพูดยังดีใจ ซึ่งที่จริงก็เป็นความดีใจสำหรับตัวเองด้วย เพราะหากอำนาจชั่วร้ายถูกขจัดไปจริง มันก็จะหมดทางที่จะครอบงำเขาได้อีก ท่าทางของเขาทำให้หมอผียิ้มออกมาได้ ใจเย็นๆสิวะสิน เรื่องพันเนี้ยอย่าใจเร็วด่วนได้ ว่าแต่เองแน่ใจนะว่าลูกชายของนายเองเขาจะไม่ว่าอะไรที่เราจะเข้าไปยุ่มย่ามในบ้านของเขา เราก็อย่าให้เขารู้สิครับ สินตอบง่ายๆ อาจารย์อ่ำพยักหน้าเนิบๆสีหน้าของแกเบิกบานยินดีผิดกับในตอนแรกซึ่งเคร่งเครียดและหมกมุ่นเป็นกังวล สินสังเกตดูก็เข้าใจดี ตามธรรมดาของหมอผีย่อมทรนงว่าไม่มีผีตนใดเก่งกว่าตนไปได้ ครั้งมาเจอวิญญาณร้ายซึ่งทำท่าว่าเหนือชั้นกว่าตนเข้า ก็ย่อมบังเกิดความทุกข์ร้อนปริวิตก หาทางเอาชนะให้จงได้ มิฉะนั้นก็ขาดความสุขและความภูมิใจไปตลอดชีวิต บุรุษทั้งสองนั่งสนทนาต่ออีกราวครึ่งชั่วโมง สินก็ขอตัวลากลับ โดยนัดหมายกันมั่นเหมาะว่า จะอำนวยความสะดวกในการจับวิญญาณร้ายที่บ้านของเจ้านายเขาให้กับหมออ่ำและอาจารย์เฮือนอย่างดีที่สุด เมื่ออำลาจากกันนั้นสีหน้าของบุรุษต่างวัยทั้งสองสดชื่นขึ้นกว่าเดิมด้วยกันทั้งคู่ สินครุ่นคิดยังเบาใจตลอดเวลาที่นั่งรถประจำทางกลับโรงพยาบาลที่เจ้านายนอนป่วยอยู่ ทีนี้ละไอ้อำนาจบ้าๆที่ทำให้เราฝันร้ายคงจะหมดไปเสียที เฮ้อ อยากรู้จริงว่ามันเป็นอะไรกันแน่ถึงได้เฮี้ยนหนักเฮี้ยนหนา เย็นวันนั้นหลังจากเลิกงานแล้วสกันแวะเยี่ยมบิดาของเขาตามเคย และได้พบกับปัทมานั่งเฝ้าคนป่วยอยู่ โดยมีศิลนั่งสงบเสงี่ยมอยู่ตรงมุมห้อง พยาบาลยิ้มหวานทักทายเขาอย่างยินดี สกันซักถามอาการของบิดาแล้วหันไปทักทายคนสนิทของนายสุกิจ ว่าไงสิน อยู่ที่นี่ทั้งวันทั้งคืนเหงาหน่อยนะ ชายวัยกลางคนยิ้มอ่อนโยน ไม่เหงามากหรอกครับ แต่มารู้สึกโหวงๆเพราะไม่ได้ทำงาน นั่นสิ คนขยันก็กลุ้มใจอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นคนขี้เกียจก็คงชอบใจไปเลย ผู้จัดการโรงแรมหนุ่มพูดอย่างอารมณ์ดี และกวักมือเรียกคนสนิทของบิดาเข้ามาใกล้ มานั่งตรงนี้สิสินมีเรื่องจะคุยด้วย ปัทมารู้ทันทีว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร หล่อนรีบลุกขึ้นและว่า เป้าขอตัวไปเตรียมยาหน่อยนะคะ ลงไปที่ห้องพยาบาลข้างล่างนี่เอง ถ้ามีอะไรด่วนคุณสกันให้สินวิ่งลงไปตามก็ได้ เชิญตามสบายครับ ทายาทในสุกิจตอบ เขารู้สึกอึดอัดเหมือนกันถ้าจะต้องพูดเรื่องที่ฝืนใจตนเองต่อหน้าหล่อน รับร่างของพยาบาลสาวแล้ว สกันก็หันมาทางชายวัยกลางคนที่มานั่งสงบอยู่บนเก้าอี้ใกล้ๆตัวเขา คุณพ่อไม่มีท่าทางว่าจะดีขึ้นเลยนะสิน เขาปลารภ หมอก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรกันแน่ บางทีฉันอาจจะต้องพึ่งพาหมอทางไสยศาสตร์เสียแล้วล่ะ สินมองหน้าอันหนุ่มแน่นของอีกฝ่ายอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง คุณสกันเปลี่ยนความคิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ผมเห็นคุณไม่เคยเชื่อเรื่องพรรค์นี้มาก่อนเลย สกันถอนหายใจ เพื่อคุณพ่อฉันทำได้ทั้งนั้นแหละสิน ต้องดิ้นรนไปทุกวิธีสินะ สินมีทางติดต่อหาหมอไสยศาสตร์เก่งๆที่ไหนมาช่วยหน่อยได้ไหม นอกจากหมออ่ำที่เคยเข้าทรงในบ้านเรามาก่อนแล้ว สินอึ้งชักไหวตัวทันที บุตรชายเจ้าของบ้านกำลังซ้อมค้างเขาหรืออย่างไรจึงเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมา สกันรู้ระแคะระคายว่า เขาจะสมคบกับหมออ่ำ แอบทำพิธีจับวิญญาณที่บ้านเข้าแล้วกระมัง จึงได้พูดดักคอขึ้นเช่นนี้ เมื่อเห็นคนรับใช้เก่าแก่นั่งนิ่ง ชายหนุ่มก็กล่าวต่อไป เนี่ยฉันพูดจริงๆนะสิน เมื่อหมดทางช่วยเหลือทางวิทยาศาสตร์แล้ว ยังมีทางไหนที่จะช่วยคุณพ่อได้ฉันก็เอาด้วยทั้งนั้นแหละ ว่าไงพอจะมีไหมหมอทางไสยศาสตร์เก่งๆนะ คุณสกันต้องการประเภทไหนครับ สินถามยังตรึกตรอง ชนิดรักษาโรคด้วยการสะเดาะเคราะห์รดน้ำมนต์หรือว่ารักษาด้วยอำนาจจิต บุตรชายคนป่วยทำหน้างง ในที่สุดก็ตอบว่า ในตอนแรกฉันอยากได้ประเภทที่คุณพ่อเคยพาเข้าบ้านมาแล้วนะ่ะ อยากให้ตรวจดูอีกทีว่าในบ้านของเรามีอำนาจแปลกปลอมอะไรแทรกเข้ามาหรือไม่ คนรับใช้เก่าแก่ในตาเป็นประกายขึ้นทันทีที่ได้ยิน จากท่าทางของสกันเขาพอจะเดาออกว่า ชายหนุ่มพูดขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีเจตนาจะดักคอล้วงความลับอะไรจากเขาทั้งสิ้น ซึ่งดูเหมือนเป็นความบังเอิญอย่างประหลาด เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องที่ได้พูดจากับอาจารย์อ่ำเมื่อเช้านี้พอดิบพอดี เขาอาจไม่ต้องแอบติดต่อนักไสยเวทกระทำพิธีอย่างซ่อนเร้นในบ้านสุวรรณนัทก็เป็นได้ คิดแล้วศิลป์จึงกล่าวช้าๆอย่างตรึกตรอง เผอิญเหลือเกินครับคุณสกัน อาจารย์อ่ำคนที่เคยไปเข้าทรงที่บ้านนะครับ แกมากรุงเทพผมก็เพิ่งไปพบมา แกเล่าว่า ได้พบกับครูของหมอชั้นหนึ่งซึ่งเก่งที่สุด ผมคิดว่าอาจจะติดต่อแกให้พาครูหมอผีคนนั้นมาทำพิธีที่บ้านเราก็คงจะได้นะครับคุณสกัน สกันดีดนิ้วเปาะ ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีนะสิ ว่าแต่เก่งแน่หรือครูหมอผีคนนั้นน่ะ อาจารย์อ่ำแกรับรองมั่นคงนี่ครับว่าเก่งกว่าแกสัก10 เท่า เก่งทางไหน เสกหนังควายทำหน้าทองหรือว่าทำเสน่ห์ยาแฝด ซุ้มเสียงของชายหนุ่มทำให้ศิลป์อดหัวเราะไม่ได้ โธ่ คุณสกันก็ยังไม่ศรัทธาอยู่นั่นเอง ครูเฮือนเก่งนั่งทางในครับ หลับตามองเห็นทะลุปลุกโปร่งหมดทุกอย่าง ผมเชื่อว่าถ้าแกเก่งจริงก็ต้องมองเห็นว่าในบ้านเรามีสิ่งแปลกปลอมอะไรซุกซ่อนอยู่ คราวนี้สีหน้าของผู้ฟังมีแววสนใจขึ้น ถ้าทำได้อย่างนั้นจริงก็ดีนะสิ เขาพูดเหมือนปรารภกับตนเอง ฉันก็อยากรู้เต็มทีแล้วว่าคุณพ่อโดนอำนาจร้ายนั่นเล่นงานเอาจริงหรือไม่ ศิลป์พิจดูนายหนุ่มของเขายังอ่านใจ แล้วถามยังเกรงอกเกรงใจเต็มที่ คุณสกันก็เคยเจออำนาจร้ายที่ว่านี่เขาด้วยตัวเองเหมือนกันหรือครับ แล้วศิลป์ล่ะ สกันย้อนถามทันทีด้วยคำถามที่ทำให้ชายวัยกลางคนถึงกับสะอึกเพราะตั้งตัวไม่ติด เจออะไรเข้าให้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ อย่าปิดบังฉันเลย มีอะไรก็บอกเล่ากันดีกว่า ฉันพอจะรู้นะว่า ศิลป์โดนอำนาจประหลาดเล่นงานเอาจนย่ำแย่ไปเหมือนกัน จริงหรือไม่จริง คนสนิทของนายสุกิจ หลบตามผู้ถาม นิ่งอ้ำอึ้งอึกอักเหมือนขัดสนคำตอบ ผู้จัดการโรงแรมใหญ่จึงรุกโดยเร็ว บอกมาน่าศิลป์ ฉันรู้ดีนะว่าคนในบ้านเราล้วนแต่เจอดีๆเข้าให้แทบทุกคน ยอมรับว่าฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่เจอ เรามาผลัดกันเล่าประสบการณ์สู่กันฟังดีกว่าจะได้เป็นข้อมูลไว้พิจารณาเหตุผลว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นจากอะไรแน่ ศิลป์ถอนหายใจยาวทำหน้าปั้นยากอุบอิบว่า มันพูดยากครับคุณสกัน ผมไม่ทราบจะเริ่มต้นอย่างไรดีเพราะว่า ผมไม่ได้เห็นอะไรเป็นตัวเป็นตนชัดเจน งั้นเห็นเป็นอะไร ทายาทเศรษฐีใหญ่ซักด้วยความสนใจ ชายวัยกลางคนถอนหายใจอีกครั้ง ยกมือลูบคาง ในที่สุดก็ตัดสินใจพูด สิ่งที่ผมเห็นและก็ได้ยินมันลางเลือนเหมือนอยู่ในความฝันตลอดเวลาครับคุณสกัน เวลาตื่นขึ้นมาผมนึกว่าฝันไปทุกที แต่เมื่อเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นในบ้านผมก็นึกเอะใจว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับความฝันของผมก็ได้ แต่เวลาพยายามนึกเข้าจริงๆ ผมมันนึกไม่ออกว่าฝันเห็นอะไรบ้าง ทั้งที่เวลาตื่นขึ้นมาผมจำได้แม่นยำ พอทอดเวลาห่างไปสักวันสองวันมันก็กลับลางเลือนจำอะไรเลอะๆเทอะๆเอาจริงไม่ได้สักอย่างเดียว พยายามหน่อยสิศิล สกันสนใจถึงขนาดชะโงกเข้าไปใกล้คนสนิทของบิดา พยายามนึกให้ดีว่าในฝันเห็นอะไร ฉันว่าศิลต้องนึกออกบ้างน่า ในเมื่อฝันซ้ำซากกันบ่อยๆครับ ผมจำได้รางๆว่าฝันว่าได้ยินเสียงเรียกชื่อแล้วก็มีคนแก่มากรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนผีออกมาให้เห็น ผมตกใจสิ้นสติอย่างที่คุณกันเคยทราบมาแล้วนั่นแหละครับ ต่อจากนั้นผมก็ฝันเห็นมันอีกหลายครั้งแต่ตื่นขึ้นมาก็จำไม่ได้ว่าฝันอะไร คนแก่หรือ บุตรชายของนายสุกิจทวนคำ คิ้วขมวดเข้าหากันยังตรึกตรอง แล้วเห็นอย่างอื่นอีกไหมเป็นต้นว่าผู้หญิงสาวๆสวยๆนะ สินสั่นหน้า ไม่ครับ ผมฝันเห็นแต่คนแก่อย่างเดียวสกันนิ่งเงียบไป ใจนึกปลาดไปถึงเรื่องราวของเสนีเพื่อนของพี่ชายคนกลางทันที ภาพสยองขวัญที่เสนีเห็นในคืนวันหมดสตินั้นตรงกับความฝันของศิลเข้าให้แล้ว ส่วนสตรีสาวสวยที่เขามีประสบการณ์เล่า ทินกรเพื่อนเกลอและสกลพี่ชายของเขาเองล้วนแต่มีประสบการณ์มาแล้วอย่างใกล้ชิด นี่แสดงว่าในบ้านของเขาเป็นที่รวมของวิญญาณร้ายถึงสองดวงพร้อมกันทีเดียว มันมีที่มาจากแห่งหนตำบลใดนั้นสกันสาบานกับตนเองในใจว่า เขาจะต้องสืบสาวหาเรื่องราวให้จงได้ ศิลเห็นเจ้านายนิ่งเงียบไปเป็นเวลานานก็ขยับตัวยังอึดอัด ครั้นสกันเหลือบมองเขาจึงเอ่ยถามยังเกรงใจ คุณสกันล่ะครับเห็นอะไรเขาให้บ้าง ฉันหรือ ชายหนุ่มทวนคำยังเลื่อนลอย เงียบไปอีกเป็นครู่จึงตอบ ฉันเห็นผู้หญิงสาวสวยแต่ไม่เห็นชัดเจนนักหรอก เห็นแค่เดินแวบๆอยู่ระหว่างห้องคุณพ่อกับห้องพิพิธภัณฑ์ ทีแรกก็นึกว่าตาฝาด แต่พอใครๆยืนยันว่ามองเห็นผู้หญิงคนนั้นเหมือนกัน ฉันก็เลยคิดว่าตาตัวเองไม่ได้ฝาดไปหรอก ใครครับใครมองเห็นอีก พี่กลแล้วก็ธินกรเพื่อนของฉันนะสิ อ้อสมนึกก็เห็นเหมือนกันแต่ไม่เห็นอยู่บนบ้านไพร่ไปเห็นเดินอยู่ข้างรั้วบ้านติดกับเรานี่แหละ สกันชะงักคำพูดไปยังนึกขึ้นได้ แล้วจึงกล่าวเสียงดังขึ้น พูดเรื่องนี้แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ นึกมันบอกกับฉันว่าแอบเห็นศิลลุกขึ้นมายืนพูดจาบุ้ยใบ้อยู่คนเดียวกลางดึก ในตอนแรกฉันก็คิดว่าศิลคงละเมอเดินออกมาจากห้อง ก็เลยไม่สนใจฟังเท่าไหร่นัก พอตกวันนี้จึงนึกได้ว่าบางทีศิลอาจนึกออกได้ว่าลุกขึ้นมาทำอะไรกลางดึกคืนนั้น คนสนิทของเศรษฐีใหญ่เม้มริมฝีปากทำท่าใช้ความคิดหนัก ในที่สุดก็สั่นหน้า ผมนึกอะไรไม่ออกเลยครับคุณสกัน ไอ้นึกมันล้อผมเหมือนกันว่าลุกขึ้นมาพูดบุ้ยใบ้เหมือนคนบ้ากลางดึก ผมยังโมโหมันแทบแย่ แล้วก็พยายามนึกเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วว่าผมลุกขึ้นมาทำอะไร สกันพยักหน้าช้าๆ เป็นอันว่าศิลถูกมันใช้อำนาจสะกดเอาว่างั้นเถอะ แต่ฉันยังแปลกใจไม่หายเลยว่าทำไมมันจึงเลือกสะกดจิตคนบางคน แสดงตัวกับคนบางคน แล้วก็ทำร้ายคนบางคนไม่ซ้ำแบบกันเลยอย่างนี้ ผมก็งงครับคุณสกัน ไม่รู้เลยว่ามันมาไม้ไหนกับเรากันแน่ ดูท่าทางมันเหมือนจะทำร้ายพวกเราหมดทุกคนแต่ใช้วิธีทำร้ายคนละแบบ ชายหนุ่มผงกศีรษะอีกครั้ง จริงของศิลฉันว่ามันคงเลือกวิธีเล่นงานพวกเราต่างๆกันไปตามอำนาจจิตที่พวกเรามีอยู่ในตัวกระมัง ไม่รู้นะเนี่ยฉันพูดไปตามประสาคนที่ไม่รู้เรื่องลึกลับพันนี้เลย เห็นจะต้องขอความร่วมมือจากศิลเอาอาจารย์คนเก่งๆที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยมาช่วยเสียแล้ว ศิลมองหน้าเจ้านายอย่างคาดคั้น คุณกันจะเอาแน่หรือครับ เอ๊ะ แน่สิ บุตรชายเศรษฐีนักเล่นของเก่าพูดขึงขัง ฉันไม่ได้พูดเล่นนะศิลบอกแล้วไงว่าเมื่อหมดหนทางช่วยคุณพ่อทางด้านวิทยาศาสตร์ได้แล้ว ยังเหลือวิธีไหนอยู่ฉันก็เอาด้วยทั้งนั้นแหละ ศิลจะไปหาอาจารย์คนนั้นมาเมื่อไหร่ล่ะ ถ้าคุณกันต้องการแล้วก็ ผมจะไปบอกอาจารย์อำให้รีบพาหมอเฮือนมาโดยเร็วครับแต่คิดว่าคงจะเป็นปลายอาทิตย์นี้ เพราะอาจารย์อำมาธุระที่กรุงเทพ 2-3 วันแล้วจึงจะกลับไปรับอาจารย์เฮือนมาจากอ่างทอง ผู้จัดการโรงแรมเดลุกซ์มีสีหน้ายินดี ศิลจะเดินทางไปเมื่อไหร่ก็บอกฉันจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ทางที่ดีศิลไปเชิญหมออ่ำมาพบฉันสักทีก่อนดีกว่าอยากซักถามอะไรหลายอย่าง ได้ครับ คุณกันต้องการพบแกเมื่อไร พรุ่งนี้ก็แล้วกันนะ พามาที่นี่แหละเลิกงานแล้วฉันจะมาเยี่ยมคุณพ่อ ตกลงครับ สองนายบ่าวนั่งคุยกันต่อไปอีกพักใหญ่ ปัทมาก็เข้ามาในห้อง ครั้นเห็นสีหน้าของบุตรชายนายจ้างของหล่อนแจ่มใสกว่าเดิมก็รู้ทันทีว่าการเจรจาเป็นไปด้วยดีจึงเอ่ยถาม ตกลงกันเรียบร้อยแล้วหรือคะ ดีเกินคาดครับ สกันตอบยิ้มยิ้ม เราจะได้ครูของหมออำอีกทีมาทำพิธีให้เร็วๆนี่แหละ อ้อ ตอนแรกทำไมไม่พามาเสียเลยล่ะจ๊ะ ครูของอาจารย์อำน่ะ ผมไม่รู้จักแกหรอกครับ อาจารย์อำเพิ่งจะบอกว่ามีครูดีเป็นชาวเขมรที่มาอยู่ในเมืองไทยนานแล้ว มีความรู้มากกว่าแกสัก10 เท่า ถ้าเราต้องการให้ช่วย อาจารย์อำก็จะไปชวนมา ดีสิจ๊ะ คราวนี้เห็นจะปราบได้เสียที พยาบาลสาวพูดยิ้มยิ้ม ศิลมองดูหญิงสาวอย่างชื่นชม ไม่นึกว่าสตรีสาวทันสมัยอย่างหล่อนจะมีศรัทธาในไสยศาสตร์อย่างที่แสดงออกมาให้ปรากฏ เขาไม่รู้ว่านั่นเป็นการแสดงออกทางจิตวิทยาของพยาบาลสาวเท่านั้นเอง ซึ่งก็นับว่าได้ผลดี เพราะนอกจากศิลจะมีกำลังใจในเรื่องขอความร่วมมือจากอาจารย์อ่ำแล้ว ยังทำให้ชายวัยกลางคนนิยมตัวหล่อนอีกด้วย สกันเยี่ยมบิดาของเขาอยู่จนถึง2 ทุ่มจึงลาปัทมากลับบ้าน เมื่อไปถึงบ้านนั้นเป็นเวลาเกือบ3 ทุ่มแล้ว พี่ชายทั้งสองของเขาก็ยังไม่กลับ สกันจึงบอกสมนึกที่มารอรับว่า บอกใครช่วยหาข้าวให้กินด้วยนะนึก ฉันยังไม่ได้กินอะไรมาเลย สมนึกรับคำเบาๆพาตัวเดินห่างนายหนุ่มออกไปโดยเร็ว สกันขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่ แล้วลงมาข้างล่างอีกครั้ง พบว่าบนโต๊ะอาหารมีสำรับกับข้าวตั้งรอท่าอยู่แล้วยังเหลือเฟือเช่นเคย เล่นเอาลูกเศรษฐีอย่างเขาเห็นเข้าแล้วก็ยังจุปากด้วยความเสียดาย เอ่ยถามสมนึกซึ่งยืนสงบเสงี่ยมอยู่ใกล้ประตู เออเหอเนี่ยฉันกินคนเดียวนะนึก ทำไมจัดกับข้าวมามากมายก่ายกองอย่างนี้ เด็กหนุ่มยิ้มแห้งๆป้าฉันแกดีใจที่คุณกันมาทานข้าวบ้านนะครับแกเลยจัดมาเต็มที่เลยสกันทำคอย่น แล้วฉันจะไปกินอะไรหมดฮะ ข้าวเย็นน่ะไม่ควรจะกินมากแกรู้ไหม กินมากเกินไปมันจะทำให้อ้วน สมนึกนิ่งเฉยเสียไม่ตอบว่าอะไร ท่าทางสงบเคร่งขรึมผิดกว่าทุกวันสกันไม่ได้สังเกตท่าทางของคนสนิท บ่นพึมพำอีก 2-3 คำแล้วก็ก้มหน้าก้มตารับประทานอาหาร เขาไม่ได้เหลือบแลไปทางเด็กหนุ่มคนรับใช้เลย นึกว่าสมนึกยังคงยืนคอยรับใช้อยู่ที่เดิม ทั้งไม่ได้เฉลียวใจอะไรทั้งสิ้น ไม่แม้แต่จะสังเกตว่า วันนี้เด็กหนุ่มพูดน้อยกว่าปกติ สีหน้าเคร่งเครียด และแววตาก็ดุกล้าวแข็งกระด้างผิดไปกว่าทุกวัน ขณะนี้สมนึกไม่ได้ยืนสงบอยู่ที่เดิมเสียแล้ว เขาขยับกายเข้ามาใกล้เจ้านายทั้งเบื้องหลังช้าๆอย่างระมัดระวังตัว ในตาดุดันไม่เหมือนตาช่างเล่นของสมนึกคนเดิม เบิกกว้างจ้องจับอยู่ที่ศีรษะด้านหลังของสกันเขม็ง แววในนั้นใครมาเห็นเข้าคงจะขนลุกด้วยความพลั่นพรึง เพราะมันเป็นแววโหดเหี้ยมมุ่งร้ายหมายชีวิตและชิงชังพยาบาทเสียจนน่าจะเป็นดวงตาปีศาจร้ายมากกว่าดวงตาของมนุษย์ปุถุชน อย่างแช่มช้าสมนึกก้าวใกล้เจ้านายเข้าไปทุกที อะไรก็ไม่ร้ายเท่าสิ่งที่อยู่ในมือข้างขวาของเขา มันเป็นท่อนไม้ท่อนเขื่องถนัดใจท่อนหนึ่ง ซึ่งสมนึกแอบติดมือเข้ามาไว้ในห้องนี้ตั้งแต่ก่อนเจ้านายของเขาจะเข้ามา ท่าทางย่างสามขุมเข้าไปอย่างช้าๆแต่เต็มไปด้วยความมุ่งร้ายนั้น น่าสะพรึงกลัวเป็นล้นพ้น ครั้นพอได้จังหวะเหมาะ คือเมื่อร่างของเขาไปยืนอยู่ทางเบื้องหลังของชายหนุ่ม สมนึกก็เงื้อไม้ในมือขึ้นเต็มล้า ทำท่าจะหวดลงบนศีรษะของสกัน ทีเดียวกะให้แตกกระจายทั้งศีรษะ สีหน้าของสมนึกในยามนี้ ไม่ใช่สีหน้าของเด็กหนุ่มผู้ร่าเริงแจ่มใสคนเดิมอีกต่อไปแล้ว หากเป็นใบหน้าของปีศาจที่เต็มไปด้วยความชิงชังโกรธแค้น และพยาบาทอย่างสุดหัวใจ ดวงตาลุกโพลงเบิกกว้างแข็งกระด้างเหมือนตาผู้ร้ายฆ่าคนของเขา จับอยู่ที่ศีรษะเจ้านายเขม็ง ในขณะที่สองมือซึ่งกำไม้ท่อนเขื่องแน่นนั้น กระดกสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง และหวดลงมาอย่างสุดเปรี้ยวสุดแรงเกิด
ติดตาม อมตะสางสยองในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีจาก Alone Wolf Comet สวัสดีครับ